นานแล้วยังไม่ได้ใส่ นี่อะไร ไปวัดพ่ออีกเมื่อไหร่อะ
อาทิตย์หน้าไปชะล่าระฆัง ไม่ท้อน่าจะเป็นอาทิตย์นู่นแหละ
ผมน้ำมันน้ำมันจะถึงบ้านหรือเปล่า พอเอาตะกร้าใส่ไปแล้วแล้วไม่ได้เติมน้ำมันเลย ค่อยใส่ให้ทำการใส่ให้เรียบร้อยก่อน ไม่ได้ออกหมายนานแล้ว
นี่ลำโป
ปีนี้ได้น้อยมากเลยไม่ค่อยได้ หาลูก ไปได้แค่เท่าไหร่อ่ะพันแปด แปดแล้ว ก็ได้กันสี่พันห้าพัน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนานาที่รักในการตกปลาทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆนานาที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกทุกๆท่านนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมโอเคครับกับที่วันนี้ผมพาพี่ๆนานามาตกปลานะอ่างเก็บน้ำหนองตาเรือครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆอากาศช่วงนี้กำลังเย็นลงครับผมที่จังหวัดตากก็อ่างเก็บน้ำหนองตาเรืออยู่ในตำบลวังหินอำเภอเมืองตากจังหวัดตากครับผมพี่ๆนานาท่านไหนสนใจเข้ามาตกปลาก็สามารถเข้ามาตกปลาได้เลยนะครับแต่ก็ต้องเตรียมมงเตรียมมีดอะไรมาด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ ป่ารกมากครับผมโอเคครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆนานาทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปตกปลาบ้านๆของช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ต้องขอบคุณพี่ๆนานามากๆนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆนานาดูบรรยากาศรอบๆอ่างครับผม โอเคครับกับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำหนองตาเรือครับผม ก็วันนี้จะลงสี่คันครับผม ก็จะเป็น คันใจแอนแล้วก็ โอจิซัง คันเก้าฟุตเบ็ดสิบ สามสิบกับเหยื่อที่ใช้ครับผม ลำโปอีกเช่นเคยครับผม อันนี้เลย จะไปเล่นไอ้สายหวานครับสายหวานตะกร้อวิ่ง และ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 วันนี้ครับผม วันนี้เขากลับมาแล้วครับ เขากลับมาแล้วครับผม
สวัสดีครับผม
อ๋อน้าช้างครับผม
ครับผม
หายไปนานเลย
ครับผม ติดงานครับ ไม่ได้ไม่ได้มีเวลาว่างเลย
งานเยอะครับช่วงนี้งานยุ่งครับผม
ครับ งานยุ่ง
วันนี้กับน้าช้างมากี่คันครับ
วันนี้เอามาสามคันครับ
ลงเสร็จละที่เรียบร้อยเหมือนกันครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าวันนี้ผลงานของพวกเราสองคนจะเป็นยังไงครับผมโอเคครับ นั่นไง เพียนเหรอ อยู่ปะเนี่ย อยู่อยู่สิมันวิ่งไปนู้นเลย มาแล้วแต้มแรก ตะเพียน โอ้
โอ้สายสวย
งามนะโอ้มาแล้วครับ แต้มแรกครับผม
สายสวยสายสวยสายสวย
นี่ ตะเพียนไซส์งามครับผม มาแล้วแต้มแรกมันหมานครับ กับเหยื่อลำโปครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ข้าวโพดร้อย
ใช้ไอ้นั่นไม่ใช่ใช้อะไรนะลวดของซัปเปอร์นะ
ใช่
ร้อย
อยู่ไหม อยู่ อยู่ เบ็ดแข็งเลย
แข็งเลยอ่ะ โอ้
อยู่ไหม
ได้อยู่โอ้ อะไรเนี่ย มาแล้วครับโอ้โห หมอ อ้าว มาแล้วครับเต็มเลขเหมือนหมานครับผมหมอตะกับ
ยอด มาแล้วคนละหนึ่งแต้มครับผม
อ่าคนละหนึ่งแต้มแล้ว
มาง่าย
หนึ่งก็
เย็น
กลับมั้ง
เอา
เอ้า รอดรูอ่ะ มันรอดรู เออ มันทำไมรอดรูได้อะ
ตัวใหญ่
เออตัวใหญ่นะเนี่ยทำไมรอดรูได้อะ
ปลามันใหญ่ นี่ อ้าว หมายหนึ่งแต้มก็ เปลี่ยนไซส์งามครับผม จุดตะกอวิ่ง
ตัวใหญ่สวยดี
สวยงามครับเดี๋ยวลำโป้เช่นเคยครับผม ตลก
รู้เฉย
อยู่ไหม เดี๋ยวลงเมื่อกี้
อะไรไง เหยื่อมันหมดปัญหา
อยู่ อยู่ แก้มช้ำ ว้าว ไม้แก้มครับผม แก้มช้ำครับ แก้มช้ำไส้งามงาม ลำโปครับผมลงไปเมื่อกี้สุดยอด
กิน
มากินอ่ะ อืมอืมอืม อยู่บ่
น่าจะอยู่ กินเลย กินครับผม
โอ้ปานินมาแล้ว
เฮ้ยหมอ
เอาไปกัน
หมอตะกลับ
ครับผมมาแล้ว
อ่า มาอีกหนึ่งแต้มครับ หมอตะกลับครับผม ไทยสวยๆเลย
โยนข้าวเหนียวลงไปอ่ะ
เออ
อืม อืม เหนียวซะเลย
เห็นไหม
เอ้าหาอยู่แล้ว
อยู่ไหมอยู่
กินแล้วนอนเหรอ เฮ้ยอยู่
เออ
กินแล้วนอน
โอ้เพียน
กินแล้วนอนไม่ยอม ไม่ยอมวิ่ง
เฮ้ย
นี่มันหลุดไปแล้ว อ้าวผมมาอีกหนึ่งแต้มครับ ตะเพียน
น่าน่าจะเพียนนั่นแหละ
ไซส์งามๆครับผมยังรอปลานิลอยู่ครับปลานิลยังไม่เข้ากินแล้วนอนครับตัวนี้ ไม่วิ่งเลยคิดว่าหลุดไปแล้ว ไปครับ เอาด้วยรำโปเดี๋ยวมาลุ้นตัวต่อไปครับ เฮ้ย อยู่
อยู่ อยู่ ไหน ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าป่า เห็น เย็นเย็น มาแล้ว
เออโอ้สายสวย
มาแล้ว สิ่งที่รอคอยก็มาครับผม ตะเพียนครับ ได้สวยๆครับผม แจมลำโป <laughs> ตะเพียน
อยู่ครับ
ข้างใน
นี่ อยู่ไหม อยู่
อยู่
ขึ้นน้ำมาอย่างนี้น่าจะอยู่ เพียน
ตะเพียนไม่แล้ว
เพียน ลม เพียนเต็มปาก
โอ้ใส่สวยว่ะ
มาแล้วครับผมมาอีกแล้ว เพียนครับ
ใส่แบบนี้สิ
นี่ สุดยอดครับตะเพียนกับเหยื่อลำโปอีกเช่นเคยครับผม จาก น้องตะเรือ
ลั่นลั่นล็อกลั่น
อยู่ไหมเนี่ย
อยู่
โอ้ไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่
โอ้โหล็อกลั่นไปเลย อยู่ไม่ใช่เหรอ ยังอยู่ยังอยู่
อยู่เหรอ โอ้
อยู่ เย็น
เหียน ย้อน ก็ไม่รู้
เย็นโอ้โหใส่
โอ้ ใส่ใหญ่ <laughs> ไอ้ตัวเดี๋ยวคิดว่าปลานิล กินจะก็ปลานิลเลย
ดึง
<laughs> อยากเห็นลอกลั่นก็ได้เห็นแล้วเห็นไหม <laughs> มาแล้วครับผมตะเพียนไซส์งามเลยครับตัวนี้ดึงลอกลั่นเลยครับ สุดยอดครับผม เล่นโทรศัพท์นะ
เบาจังอะ ฮะ ได้ที่ไหนอะเนี่ย
อยู่
เออ อะไรวะ
หายตัวแล้วนะ
ใส่ตัวแล้วนะเนี่ย
<laughs>
จึ้งจึ้งจึ้ง
ขนุนขนุนขนุนไม่ใช่คันนี้ขนุน ไม่เมา ไม่ใช่ขนุนนะ
เออ
ไม่ใช่คันนี้
เนี่ย
อยู่ปะน่ะ
อยู่
วัดติดคันทั้งนั้น
เรานึกว่าคันนี้ ก็มันดึงดึงเหมือนกันน่ะ เอามาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ปนินเว้ย
โอ้โห
เข้าแล้วอย่าว่ามันล่วงนะ แม่
แม่
รัดมาผิดคัน
มาแล้วมาแล้วครับ กินไส้สวยๆครับผม กินท้องป่องเลยอุ้ย โอ้ย โอ้พอแล้วครับแค่นี้แหละ จะโชว์ซะหน่อยเถอะโชว์ไม่ได้
นั่นนั่นไปแล้ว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  อยู่อยู่
โอ้โห อย่าหลุดนะเว้ย อย่าหลุดนะเว้ยอย่าหลุดนะเว้ย
ขึ้นสูงมันติดยากมาก เห็นมั้ย
จะเป็นเพียนวิ่งไปนู่นเลย ห้อง
เปลี่ยนนะเอ้ยเข้าอย่าเข้าป่า หนักบ่ หนักบ่
กันเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันถึงจะหลุดอ่ะ
ถึงเลย เลยเฮ้ยมันพ้น เลยพ้น
โอ้โหใส่ ใส่งามงาม เดี๋ยวของน้าไอ้แป๊บ นั่นไง
เออหลุดหลุดล่วงนะล่วงนะล่วงนะ
ลงน้ำไปแล้ว
ฉากนี้เราจะไม่ตัดออก
ฮะ
เราจะไม่ตัดออก
อ่าหลุดเลยครับนี่นี่ครับผมตะเพียนครับใส่สวยๆครับผมจากลำโปครับผมสุดยอด กลับไปกลับไป
เกือบไปดีดีไม่หลุดตรงนู้น
ไข่กระชังเนี่ยไข่กระชังยังไม่มี พอแล้วพอแล้ว หนักไหม อันนี้หรือเปล่า
โอ้นี่หมายตะเพียนนี่หว่า
โอ้โห ว่าจะเพียนแท้
หมายตะเพียน หมายตะเพียน
ตั้งชื่อได้เลยเนี่ย
อืม หมายหนึ่งครับผมตะเพียนครับโอ้ อืม เนี่ย เอ๊ะ ยินดีครับผม สวยงามครับตะเพียนครับผมมาอีกหนึ่งแต้มแล้ว กับช่วงเย็นๆครับผม จ้าครับ เบา ตัว
หนักบ่ ใหญ่หรือเปล่าใหญ่หรือเปล่า มา ยันแน่นอนอย่างเงี้ยแห่ไปนู่นแล้ว แห่ไปเยอะ หมายตะเพียน โอ้ หมายตะเพียน ดึงลอกลั่นเลยนะครับ
พอแล้ว
อึ๊บมาแล้วดึงลอกลั่นเลยนะครับ วันนี้
<laughs> หมายอะไรหมายตะเพียน
หมายตะเพียน <laughs> นี่ครับผมนี่ครับ
สวยงามครับไซส์สวย
ใส่สวยๆ ลำโปครับผมสุดยอดเลย
เห็นไหม
ไม้ตะเพียน ได้มันอยู่นี่แล้วแต่หมายตะเพียนนะ หมายแล้วครับผมติดๆเลยครับผม ลำโปครับลำโป
ย้ายไปอยู่นู่นแล้ว โอเคครับพี่ๆนานาตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วครับสี่โมงกว่าแล้วเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นผลงานกันครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
บินคนสั่น
โอ้ยขนาดอยู่ใกล้แล้วเนี่ย กระตุกตึ๊กไปเลย อะไรวะ เอา พัดเลย น่าจะนินวะ น่าจะนินวะ
เออ
ฮะ
หักไหม
ทำไม ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะนินทำไมไม่ลอยอ่ะนินทำไมจมอ่ะ <laughs> นินเผือก
นินนินเทียน
เพียน มันหมายจะเพี้ยน แหมดินตึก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 เดี๋ยวก็ปนินเลยอ่ะโอ้ มาแล้วครับผม <laughs> ก่อนจะกลับบ้านตะเพียนไซส์งามครับกับเหยื่อลำโปอีกเช่นเคยครับผม โอ้ดินดีแท้ มา สวยงามครับผมแต่ตะเพียนครับ ตอนแรกคิดว่าปลานิลครับผม เหมือนเลย
อืม
กินเหมือนปลานิลเลย มองไม่เห็น
เอา ไปอีกวันสิว่า
โอเคครับพี่พีตนา ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วครับผมทริปวันนี้จะเป็นทริปหนึ่งวันครับผมแค่วันเดียวเนาะ กับการมาตกปลาอ่างเก็บน้ำหนองตาเรือครับผมเป็นที่น่าพอใจมากเลยครับ หมายหมายตะเพียนครับผมตะเพียนเข้าดีจัดเลย <laughs> กับการใช้เหยื่อ ลำโป๊ครับผม พี่พีนานาท่านไหนสนใจอย่าลืมนะครับ ติดต่อมาได้ทางเพจโปรแกรมฟิชชิ่งหรือรายละเอียดอยู่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมหรือมีร้านค้าท่านไหนสนใจที่จะเอาเหยื่อลำโปไปลงก็มีราคาส่งนะครับรายละเอียดตามนี้เลยโอเคครับก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆนานาทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปตกปลาเป็นบ้านของช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้แล้วก็ให้กำลังใจดีๆคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กับช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยดีเสมอมานะครับต้องขอบคุณพี่ๆนานามากๆนะครับผมขอบคุณครับ โอเคครับสำหรับที่วันนี้แล้วก็ ผมแล้วก็คุณน้าช้างครับผมเดี๋ยวถามความรู้สึกก่อน เป็นได้มั่ง
อ่ารู้สึกมันดีวันนี้ปลานิลเข้าดีมากเอ้ยปลาตะเพียนเข้าดีมากครับ
<laughs> ตะเพียนครับผม หมายตะเพียน
ครับหมายตะเพียน
อ่าวันนี้มีปลานิลเข้ามาสองครับผม
สอง
ปกติจะเข้าเข้าเยอะกว่านี้วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับผม ก็ตะเพียนก็ไม่ใช่ไซส์เล็กครับผมไซส์ อันนี้เลย
อ่า
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ก็โอเคครับ สำหรับทีนี้ต้องขอตัวลาจากไปแล้วครับผมพวกเราสองคนต้องขอตัวลาจากไปแล้วไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เยี่ยมเยี่ยมลำโพ
แน่แน่แน่ ก่อนจากครับผม
ไป เก็บครับโอ้
โอ้โหก่อนจากกระช้างได้อีกหนึ่งครับ
โอ้โหเก็บทำครับตัวสวยเลย
แหม โอ้โห นี่เป็นแก้มจับตัวใหญ่มาก
โอ้ ใหญ่มากจริงๆโอ้โหลำโพกินทุกปลาเลยครับผม
สุดยอดครับผม สุดยอดสุดยอด